ต้องแอบแอบบ่อยๆมันเห็นมันเห็นคน น้ำตื้นดูดิเห็นไหมเห็นพื้นเลยอะ โอเค หลังเลิกงานก็มาเจอกันอีกแล้ว น้ำลงเยอะมากเลยอะ มีตัวไหมเนี่ย ต้องลอง ลมแรงด้วย น่ามีตัวกัดมากเลย
ว่างครับ เอียง
ลอย คนมาตีนั่นเนี่ย ทางลงนะ
นี่พวกนี้พวกเขากดวิ่งไล่ เดี๋ยวใจมันนี่จะมากดวิ่งไปหาไล่เพื่อคุณว่าเป็น ว่าว่าผมว่าเอาเยอะปีไม่กับแปลไม้จะมากดวิ่ง ครับเดี๋ยวผมบอกคุณ ครับผม
พวกชวนไปเที่ยวปีใหม่เหรอ
ฮะ
พวกชวนไปเที่ยวปีใหม่เหรอ
ไม่จะโทรให้ไปย้าย
อ๋อ
เกียดไปไปแล้วก็ได้ดี
ไม่มีตัวเลยเว้ยโดนไฟช็อตไปหมดแล้วมั้งเนาะ
อืมไปอ่ะมันต้องมีตังค์ไป
น้ำ น้ำน้อยๆ ไม่มีตัวเลยวะเดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในดิ โดนแล้วโดนแล้ว อืม ใสสวยเลย <laughs> โอ้นึกว่ามีตัวแต่แรกไม่มีตัวแล้วนะ โอ้ ใสสวยครับ เฮ้ยระวังระวัง ใสสวยครับตัวนี้ น่าจะครึ่งโลได้ มาวางเลย โอ้ตีกัดจนได้ ใสสวยเลย นึกว่าไม่มีตัวแล้วว่าจะกำลังจะย้ายเข้าไปข้างในโหเต็มปากเลย
มันกัดเจ็บไหมพี่
เก็บดี โอเคครับมาแล้ว ใสสวยเลยนะครับตัวนี้ ประมาณเกือบเกือบครึ่งโลได้นะครับ อะไรอย่างเงี้ยโอเค นี่นะฮะ แต้มแรกครับผมมาแล้ว ไซส์ก็พอได้เลยนะครึ่งโลได้ครับผม ตีขึ้นฝั่งครับตีขึ้นฝั่งแล้วลากลงแล้วเมื่อกี้ผมจะย้ายเข้าไปข้างในอยู่แล้ว ว่ามันไม่มีตัวกัดนะฮะ โอ้โหตีลองตีดูอีกไม้หรือสองไม้นะออกมากัดเลยนะครับผม ไซส์สวยๆครับ พอได้ป่นอีกแล้วนะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อฮะ เก็บปลาก่อน เบรกหวานด้วยเมื่อกี้นะ โอเคครับลุยต่อนะเดี๋ยวลองซ้ำดูดิมันจะมีตัวเพิ่มไหม น้ำน้อยนะน้ำมองเห็นพื้นเลยใช่ไหม น้ำน้อยๆมีของใหญ่ซ่อนอยู่นะ ตีขึ้นป่านะครับลากลง เต็มคำเลยนะเต็มปากเต็มคาราเบลเลย ต้องมีอีกไหม เดี๋ยวลองไปดูข้างในสักหน่อย ช่องเล็กๆด้วยครับ โอ้ยมีตัวมีตัว โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วเต็มสอง มาแล้วครับ เมื่อกี้กัดผิดนะตามกัดตามโดนเลย อืมใสสวยอยู่นะ ไม้เดียวเองครับเข้ามาข้างใน อุ๊บอืมอู้
แข็ง
เหยื่อเหยื่อมันดีอืม ขิงนิดนึงอู้น้ำ พี่วันเอา gripper เอ้ยเดี๋ยวไปเมื่อไหร่ไปเมื่อไหร่ไป
ของแท้ดิครับ
ไปสวยเลยนะตัวนี้ ไปพอๆกันเลยนะแต่ตัวนั้นจะอ้วนกว่านี้นะครับ ไม้เดียวเองนะฮะ นี่นะตัวแรกอยู่นี่เลยนะ อึ๊บ
อ่ะขิมเนี่ย
อยู่ในอยู่ในรถ มาแล้วแต้มสอง นี่นะครับผมนี่แต้มแรกนี่อยู่นี่เลยนะครับนี่ ไซส์พอๆกันเลยนะ ก็เกือบเกือบครึ่งโลครึ่งโลได้นะครับผม ก็เหยื่อผมอีกเช่นเคยนะเต็มปากอีกแล้ว โอเค
ไม่ออกลงแล้วเหรอ
นี่นะครับมาอีกแล้วแต้มสอง ไซส์สวยๆเลยนะ โอ้โหสุดยอดมากครับผมคือผมเข้าไปข้างในตรงนู้นนะ แต่ว่าตรงนี้มันไม่กัดแล้วนะฮะน้ำมันตื้นนั่นมันน่าจะตื่นเออเข้าไปข้างในตีไปไม้เดียวเองครับผม สุดยอดมากครับ เดี๋ยวลุยต่อครับเดี๋ยวเก็บปลาก่อน โอ้โหน่าจะใหญ่กว่าด้วยนะ <laughs> นี่แต้มแรกนะนี่แต้มสองนะ อาจจะพอๆกันครับแต่นี้จะค่อนข้างจะผอมนิดนึงนะแต่ก็พอได้ครับผม ลุยต่อ